สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น ไกด์นะครับผมสำหรับนะครับผมสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับ TOC แบบยากนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำดันแรกก็คือดันธาตุดินนะครับก็คือด้วงนะครับเราจะต้องเตรียมการยังไงก่อนที่จะลงและลงไปเนี่ยเราต้องระวัง skill อะไรของศัตรูบ้างนะครับผมก็จะอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับถ้าสนใจเติมเกมไหนแพ็คไหนนะครับผมก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับดัน TOC นะครับผมในส่วนของแบบยากนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะบอก สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์สำหรับดันแรกอันเดียวเลยนะครับผมก็คือดันด้วงธาตุดินแบบ hard นะครับผมเราจะต้องเตรียมการ์ดอะไรบ้างครับเรามาดูครับ เข้าที่ไกด์ครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดนะครับผมแล้วเราก็กดที่ในส่วนของ Armor นะครับก็คือเกราะนะครับ สำคัญเลยนะครับในการลงดันนี้เนี่ยนะครับผมมันจำเป็นนะครับที่เราจะต้องมีการ์ดนี้นะครับผมนี่ Sandman นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีการ์ด Sandman เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย เล่นดันนี้เนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่มีถามว่าจะสามารถลงได้ไหมลงได้ครับแต่ว่าคุณจะต้องมีค่าป้องกันนะในส่วนของ season เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับถึงจะทำได้แต่ว่าผ้าคลุมอ่ะยังไงก็ต้องใส่นะครับผมเช่นนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมมีการ์ดใบนี้เนี่ยคุณจะลงดันเนี้ยแบบง่ายมากเสาผุดขึ้นมาเนี่ยเลือดคุณแทบไม่ลดเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของดันแรกเนี่ยมันคือดินนะครับอันนี้เนี่ยทำให้เราเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุดินนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของด้วงในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับมันค่อนข้างจะทำให้เราอึดและเราไม่ตายนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีนะครับก็จะต้องหาเจ้าการ์ดใบนี้มานะครับผมในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ก็คือการ์ดโฮสนะครับผมการ์ดนี้นะครับมันจะทำให้เรากันเนี่ยนะครับในส่วนของธาตุดินได้ 15% แต่ว่าการที่เราจะใช้วิธีนี้เนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยนะครับผมเราจะต้องเล่นแบบระมัดระวังนะครับเราต้องรู้ mechanic ของตัวบอสว่าเราจะต้องหลบยังไงนะครับแล้วก็เราจะต้องมีค่า season นะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับนี่ กดนะครับผมที่อาวุธนะครับอาวุธเทพขึ้นมานะครับแล้วก็กดตรง season เนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยที่ผมสามารถเล่นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมมีค่า Fatal กับ Resonance เนี่ยนะครับ2อันนี้นะครับก็คือใกล้จะ60แล้วนะครับก็คือ58นะครับกับ56ซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะแล้วนะครับผมจึงทำการเล่นแบบนะครับผมไม่ได้ใช้การ์ด Sandman แล้วเล่นได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ตอนที่คุณลงแล้วเนี่ยคุณกลัวว่าคุณจะไม่ไหวแนะนำว่าให้คุณลงในส่วนของ status วิทนะครับหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยต่อให้ผมไม่ลงวิทเนี่ยก็มีวิทอยู่60ก็คือเยอะพอสมควรนะครับเลือดมันก็ 80,000 แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมจึงทำการลงไหวแล้วบวกกับค่า season ของผมมีเยอะด้วยนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันครับสำหรับดันนี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับไปเลยครับผม go อ่ะ เดี๋ยวผมจะวิธีเลือก buff ให้ด้วยนะครับกด stop ครับ นี่นะครับ buff นะครับผมที่ผมเลือกเล่นนะตอนนี้เนี่ยคุณดูไว้เลยครับสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เนี่ย1 2อันนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้ครับผมจะเล่นแบบ combo นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นพิษนะครับผมหรือคุณจะเล่นแบบไหนก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมจะกด buff 3เนี่ย2อันเลยก็คือจบนะครับอันนี้จะเล่นง่ายมากๆนะครับผมนี่เป็นวิธีเลือก buff ของผมสำหรับดันนี้นะครับผมโอเคต่อไปก็ไปครับอันนี้จะลงแบบไม่มีสุลต่านแบกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ พลังของแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ที่ 300,000 ต้นๆนะครับลองกดเช็คดูได้เลยนะครับ 300,000 301,000 นะครับ เราจะลงแบบเล่นนะครับผมดังนั้นเนี่ยมีตายแน่นอนนะครับอะไรที่ต้องสำคัญต้องระวังเอาไว้เห็นไหมครับจังหวะเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบว่าผุดๆขึ้นมาสีเหลืองใช่ไหมครับ มันจะทำการมีเสาเนี่ยโผล่ขึ้นมาดังนั้นน่ะตอนที่มีเหลืองๆผุดขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณอย่าไปยืนขวางนะครับแล้วคุณลองสังเกตที่เสาดีๆครับ มันจะมีแสงวิ้งวิ้งสีทองถ้าเกิดว่าคุณวิ่งผ่านเสาจะทำให้คุณตายนะครับเพราะว่าแสงสีทองที่มันระเบิดออกนั่นแหละครับมันเป็น damage นะครับแล้วก็ Sandman ที่มันเกิดเนี่ยเวลามันเกิดเนี่ยเทคนิคในการเล่นก็คือให้คุณน่ะรีบฆ่า Sandman ให้หมดนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะไปลุมตามเพื่อนคุณหรือตามพระเวลาพระโดน Sandman ตามเนี่ยคุณจะต้อง รีบฆ่าให้ไว อย่างเช่นเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ เป็นข้อผิดพลาดก็คือสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับด้วงเนี่ยมันจะทำการพุ่งชนเสาสองเสานะครับแล้วไปจบตรงที่ ปลายทางซ้ายสุดเนี่ยของดันใช่ไหมครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครยืนขวางเนี่ยก็จะตายครับอย่างเมื่อกี้แน่นอนนะครับเราก็ทำการตีตามปกติครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือผมใส่การ์ด host ใบเดียวนะดังนั้นเนี่ยเวลาด้วงเนี่ยฟาดผมมาเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับผมค่อนข้างจะแรงแล้วก็ skill ส่วนใหญ่ที่เป็นในเนี้ยเนี่ยนะครับเห็นปะดูเลย อันนี้ยังดีนะว่ามีทั้ง buff พระ buff อะไรแล้วก็ในส่วนของค่าป้องกันใน season ของผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็เวลาผมเล่นเนี่ยจะระมัดระวังมากก็คือเราต้องรีบวิ่งออกนะครับวิ่งหลบนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ามีไอ้ผุดๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องรีบหลบนะครับแต่ถามว่าผมโดนแล้วตายไหมไม่ตายครับแต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่ นะครับผมก็ถ้าเลือด 100% ผมอาจจะโดนสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม พอเพื่อนตายเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าพระอันเนี้ยรอบนี้ที่ผมลงเนี่ยคือพระหลุดนะครับผมเนี่ยพระหลุดนะครับแล้วพระก็ตายนะครับแล้วมันก็เข้ามาทันพอดีนะครับผมก็เลยรันต่อเลยไม่ต้องมาอะไรแล้วนะครับ เราก็ปาตามปกติครับในดันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ จะทำยังไงก็ได้ให้คุณดูดเลือดได้เองโดยที่ไม่ต้องมีสัตว์จะดีมากมันจะทำให้คุณผ่านง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงแรกของด้วงเนี่ยนะครับก็ให้ทำการคนที่มีสายโยงเนี่ยนะครับจะต้องลากให้ด้วงเนี่ยไปชนเสานะครับชนครบ3เสาด้วงมันจะโผล่ขึ้นมานะครับพอเป็นในรูปร่างลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับแนะนำว่า ไม่ว่าตนายจะทำยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องกดแท็บเพื่อยิงแซนแมนให้เพื่อน นะครับผม ใครมีโดมก็กางโดมนะครับโดมตัวนี้เนี่ยจะลด damage ลงนะครับในกรณีนี้พารายืนแท้งอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เสาเนี่ยคุณอย่าพยายามเข้าไปเฉียดนะครับไอ้วิ่งวิ่งสีทองทั้งหลายนั่นนะมันเป็น damage นะครับแล้วก็พอด้วงใกล้จะตายเนี่ยมันจะวางที่เป็นรูปตัว X สี ทองทองนะครับถ้าเกิดว่าคุณวิ่งผ่านม่านตรงนั้นเนี่ยพลังคุณก็จะลดนะครับผมอย่าลืมครับว่าดันนี้สำคัญมากครับเปลี่ยนเกาะเป็นธาตุดินแล้วคุณจะเล่นง่ายมากนะครับผม ยิงไปครับเราต้องหลบให้ดีๆนะครับเห็นป่ะผมโดนทีเนี่ยผมเกือบตายนะ 60% ได้นะครับเลือดหายไปดังนั้นถ้าใครมีแซนแมนเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาแซนแมนเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็จบลงนะครับสำหรับดันนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการลงนะครับผม TOC ยากนะครับผมดันดินนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมการ์ดที่จำเป็นต้องมีถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นให้มันง่ายๆนะครับผมการ์ดในส่วนของเสื้อนะครับ คุณจะต้องมีการ์ดนี้ครับก็คือการ์ดแซนแมนครับเปลี่ยนคุณสมบัติของเกาะให้เป็นธาตุดินนะครับ แล้วคุณยืนได้เลย ผมบอกให้เลยสมมติว่ามีเสากำลังจะผุดคุณยืนรับมันได้เลยเต็มที่ก็10,000เผลอๆไม่ถึง10,000ด้วยสำหรับบางคนที่มีค่าป้องกันเยอะๆแล้วนะครับผมดังนั้นการ์ดแซนแมนคุณไปหามาใส่ซะในส่วนเกาะนะครับในส่วนของมัฟนะครับผมคุณก็ต้องไปหาการ์ดนี้มาใส่ครับก็คือการ์ดโฮสนะครับผมการ์ดโฮสก็คือก็มันจะลดนะครับผมสำหรับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธาตุดินมาโจมตีคุณเนี่ยมันจะลดลงไป 15% แต่ว่ามันจะมีเหนือจากนี้อีกนะครับผมรู้สึกว่า มันจะมีการ์ดกัน form raid เพราะว่าด้วงเนี่ยนะครับมันเป็น form raid ด้วยนะครับผมอ่ะ เรากดเข้าไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับดันด้วงเนี่ยนะครับนี่ดูนะ เห็นไหมครับว่ามันเป็นขนาดเป็นขนาดใหญ่เป็น form raid ใช่ไหมแล้วก็เป็นธาตุดินนะครับผมดังนั้นถ้าคุณสามารถใส่การ์ดในส่วนของ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีการ์ดป้องกันนะครับผมในส่วนของโล่นะในส่วนของโล่นะครับ main นะครับเป็น offhand ใช่ไหมแต่ลองดูก่อนนะครับ น่าจะเป็น offhand การ์ดใบนี้แน่ๆเลยนี่ไงนะครับได้รับ damage นะครับผมจาก From Raid Monster ลดลงนะครับผม 15% สำหรับคนที่มีโล่อะถือโล่อยู่แนะนำว่าใส่การ์ดใบนี้ก็ช่วยได้ถ้าเกิดว่าเป็นพวกพาราเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใช้การ์ดแซนแมนครับแต่ว่าคุณใช้การ์ดใบนี้ใส่ในส่วนของโล่ใช่ไหมแล้วคุณก็เอา host อะไปใส่ในส่วนของผ้าคลุมคุณก็ไหวแล้วนะครับต่อให้มี Fatal กับ Resistance 40-40 อะคุณก็เล่นได้แล้วเพราะว่าคุณมีพื้นฐานถึกแล้วนะครับผมคุณอึดคุณเลือดเยอะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะใส่แค่การ์ด ไฮด้าแดงนะครับผมแล้วก็คู่กับ host นะครับมันก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันกัน แต่ว่าอันเนี้ยคุณต้องเข้าใจนะ From Raid เนี่ย คุณกันไอตัวด้วงนะ แต่ว่าถ้าเวลาคุณโดนเสาที่มันผุดขึ้นมาคุณจะกันไม่ได้ นึกออกใช่ไหมเพราะว่าเสาที่มันผุดขึ้นมามันเป็นดินนะครับดังนั้นคุณต้องแยกแยะให้ดีถ้าเกิดว่าคุณไปชนบอสอ่ะใช่ใบนี้จะช่วยคุณแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปยืนรับไอ้เสาที่มันผุดขึ้นมารับรองได้ว่าแหกโค้งนะครับผมดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับผมก็แนะนำนะครับผมสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือใครยังไม่เคยลงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกๆดันเลยแล้วกันเท่าที่ไหวส่วนใหญ่นะตอนนี้ที่ผมลงไหวเนี่ยคือ1 2 3 4นะครับโดนในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำดันน้ำให้แล้วก็ไฟแล้วก็ลมแล้วกันนะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับก็ฝากเอาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆยังไงก็ฝากเงาะ Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 100,000 sub ไวๆกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมครับเติมเงินถูกต้อง ZGoTH แล้วก็เติมโคตรไว บ๊ายบายจ้ะ